เครื่องดื่มสมุนไพรตรีพลาตรามีบุญ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับขอแสดงความยินดีกับชาวบ้านแปดหมู่บ้านในอบต.หนองตาแต้มอบต.หนองตาแต้มอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับรู้สึกว่าล่าสุดเขาเพิ่งไปคว้ารางวัลมาพื้นที่พื้นที่นี้เนี่ย ได้รับรางวัลชนะเลิศในสาขาการพัฒนาประสิทธิภาพและความรับผิดชอบในหน่วยงานภาครัฐผลงานที่นำเสนอไปเรื่องอะไรในเวทีนี้เนี่ยนะฮะเรื่องชุมชนไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบพึ่งพาตนเององค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาแต้ม ไปประกวดกันไปรับรางวัลกันที่กรุงบากูสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจานนะฮะในฐานะที่เป็นการบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับครัวเรือนได้ทุกครัวเรือนปกติแล้วเวลาเราใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพมหานครใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเวลาเรามองไปเราเห็นหลังคาบ้านหลังคาบ้านไหนมี solar rooftop อยู่บนบนหลังคาคือลักษณะแบบนี้ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยคือเซลล์ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์พบได้น้อยมากแต่ที่นี่ทุกหลังคาเรือนมีหมดครับ เนื่องจากอะไรเดี๋ยวเราว่ากันต่อไป องค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาแต้มแนะนำกันก่อนเขาอยู่ตรงไหน เขาเป็นหนึ่งในหกตำบลของอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในอบต.นี้รับผิดชอบดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยสิบสองหมู่บ้าน ก็ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรปลูกสับปะรดครับไปประจวบคีรีขันธ์เนอะสับปะรดที่นั่นก็ดังพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ราบประกอบไปด้วยทิวทิวเขาบ้างมีที่ราบระหว่างหุบเขาบ้างนะฮะแต่มันมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับ หมู่บ้านนี้ คือหมู่ที่แปด หมู่ที่แปดบ้านวังวนชนประทาน ปรากฏว่าไม่น่าเชื่อนะอยู่ปราณบุรีอ่ะแต่ไม่มีไฟฟ้าใช้สาเหตุที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะอะไรเอาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับบ้านเรือนประชาชนนั้น ปลูกอยู่ในเขตพื้นที่ทางทหารคุณดูนะครับนี่คือภาพในอดีต <coughs> ขออภัยครับเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา คุณคิดดูนะ ว่านี่เราใช้ชีวิตอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหคือลำบากมากนี่คือภาพตอนปีห้าเก้าย้อนกลับไปสามปีเท่านั้นไม่มีไฟฟ้าใช้อย่างดีสุดคือไฟฉายที่เห็นแบบนี้ หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่คือปลูกอยู่ในเขตพื้นที่ทหารเป็นพื้นที่ปลอดภัยทางทหารดูแลโดยการทหารราบค่ายธนรัฐครับตามกฎหมายแล้วพื้นที่ทางทหารโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ปลอดภัยทางทหารไม่สามารถเอาเสาไฟฟ้ามาปักลงไปได้คราวนี้ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องว่าแหมความพิเศษ มันมาได้อย่างไรมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนจากชาวบ้านในหมู่ที่แปดบ้านวังวนชนประทานกันครับ
ที่ไม่มีไฟฟ้า เวลาลูกไม่สบายลำบากมากต้องใช้เทียน แล้วก็อากาศร้อนมาก ลูกก็ไม่สบายบ่อย ลำบากแบบไม่มีแสงสว่างช่วยเหลือลูก พอมาใช้เครื่องปั่นไฟต้องมีรายจ่ายแต่ละวันวันละประมาณ หกสิบบาท ค่ะ ก็เปลืองมาก
พอไม่มีไฟฟ้าใช้ก็คือว่านักเรียนที่ว่าเรียนอยู่
อืมตอน
ครับต้องจุดตะเกียง
อ่านหนังสือ
ทำหนังสืออ่านหนังสือกัน
อืม
ทุกอย่างนะครับมันลำบากมากกับโครงการนี้ถ้า ถ้าในความคิดผมนี่รู้สึกว่าเยี่ยมมากครับ แล้วก็เราใช้แสงสว่างได้ได้ระดับเต็มร้อยแล้วเราก็มา ต่อยอดเป็นการดูดน้ำ
อืม
ใช้โซลาร์เซลล์ดูดน้ำเข้าสวนเข้าไร่ปาล์มไร่ อ้อยไร่อะไรได้ครับผม
เป็นการลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้นะครับให้กับครัวเรือน เนื่องจากพลังงานโซลาร์เซลล์แต่ละเดือนเนี่ยจะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยจะน้อยมากเมื่อเทียบกับไฟฟ้านะครับ
เนี่ยครับนายกอบต.ออกมาบอกเองเลยนะครับบอกว่าแล้วชาวบ้านก็บอกด้วยว่านี่คือความสำเร็จจริงๆคือการใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ได้หมายความแบบนี้นะครับคุณผู้ชมคุณมีเงินซื้ออย่างเดียวไม่พอนะมีเงินซื้อเอาไปตั้งไม่ได้มันต้องมีระบบจัดการดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบของแบตเตอรี่คือสร้างไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ปั๊บเนี่ยระบบเก็บกักสำคัญที่สุดแบตเตอรี่ต้องมีคุณภาพอยู่ตลอดเวลานี่คือสิ่งสำคัญของการใช้เซลล์ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบตเตอรี่ต้องดีหมายความว่าชาวบ้านที่นี่รวมกลุ่มกันแล้วได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆให้ดูแลรักษาอุปกรณ์ต่างๆให้ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด พูดให้ง่ายขึ้นไปอีกก็คือถ้าพังแล้วซ่อมได้เองนะคุณไม่ต้องโทรหา call center ไม่ต้องโทรหาช่างคนนั้นคนนี้บอกว่ามาช่วยซ่อมให้หน่อยไม่ต้อง องค์ความรู้ทั้งหมดไหลเวียนกันอยู่ภายในคนในชุมชนนั่นแหละครับ แล้วมากไปกว่านั้นครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เขาบอกนะฮะผลิตไฟฟ้าใช้เพื่อแสงสว่างพอจากแสงสว่างไปปั๊บจัดลำดับฮะ เอาไฟฟ้ามาใช้เกี่ยวกับเรื่องของการผลิตพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องสูบน้ำคุณผู้ชมลองนึกภาพแต่ก่อนว่าชาวบ้านหมู่ที่แปดเวลาจะสูบน้ำขึ้นมาจากพื้นที่ต่ำกว่าขึ้นมาใช้ในพื้นที่อีกที่หนึ่งทำยังไงกันนะกาลักน้ำเหรอหรือยังไงนึกภาพไม่ออกจริงๆแต่ทุกวันนี้ชีวิตเขาดีขึ้นแล้วนะครับเอาละฮะ นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องดีๆที่ผมเอามาแนะนำกันในวันนี้ และยังมี ครัวเรือนอีกประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าครัวเรือนในประเทศไทยที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ดูรายการจั๊ดซัดทุกความจริงวันนี้ลองเอาไอเดียไปเสนอดูไหมล่ะ ไปเสนอกับผู้นำชุมชนเสนอกับผู้นำหมู่บ้านไปเสนอกับนายกอบต.กำนันลองดูเบื้องต้นก่อนเพราะมันมีหมู่บ้านที่ทำสำเร็จมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะทำได้ด้วยมือของท่านเองไม่ต้องรอใครลองคิดกันขึ้นมาว่าจะทำหรือไม่ผมจั๊ดธีมะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงกับข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ